สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชม แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะ ให้เด่นอยู่ที่2นะคะ วิ่ง 7 แล้วก็วิ่ง 5 นะคะ ก็เจาะไม่เข้านะคะ ต้องขอโทษขออภัย FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ งวดนี้นะคะ ให้เด่นอยู่ที่ 3 วิ่ง 9 แล้วก็วิ่ง 2 นะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ 3 นะคะ แอดก็จะให้ 30 30 31 38 แล้วก็ 39 นะคะ 9 นะคะ แอดก็จะให้ 90 92 93 93 มีแล้วนะคะ จะเป็น 96 เป็น 98 ก็ได้นะคะ 98 แล้วก็ 96 นะคะ 2 นะคะ แอดก็จะให้ 21 25 27 แล้วก็28นะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะว่าจะมีตัวไหนบ้างนะคะ3นะคะแอดก็จะชอบ30 30กับ3 38นะคะ ส่วน9นะคะแอดก็จะชอบ90 90กับ96นะคะ2นะคะแอดก็จะชอบ25 25กับ21นะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะว่าจะมีตัวไหนบ้างนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะก็จะให้33 99 22แล้วก็77นะคะ ชุด3ตัว แอดก็จะเจาะให้0 3 8 4 9 6 1 2 5แล้วก็392นะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอให้ FC ทุกท่านนะคะมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ แอดก็ขอขอบคุณนะคะทั้ง FC เก่านะคะและ FC ใหม่นะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ